นะตัวนี้เป็น nissan almera นะครับ โฉมใหม่นู่นตัว New Gen นะครับก็ มาเอารถไปให้เพื่อนๆได้ ดูได้เลือกกันนะครับซึ่งตัวนี้ออปชันแม่งเต็มมากลองดูดิ เนี่ยกล้องแบบ360องศาเห็นไหมแล้วก็จอโหมดอะไรพวกนี้นะครับ นะประมาณนั้นแล้วกัน นะตัวนี้ก็ราคาค่อนข้างที่จะ น่ารักดีนะครับเป็นรถแบบ ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีอ่ะพวงมาลัยก็จะเป็นเหลี่ยมๆนิดๆนะเป็นแบรนด์นิสสัน ไมล์อยู่ที่ 116,646 ผมอ่านผิดปะวะ 110,000 116,000 โอเคเครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะเป็น 1.0 นะครับ ปีใหม่ 1.0 นะ เดี๋ยวเราไปจอดแล้วก็ลองมาดูพวกรายละเอียดกันนิดนึง ตอนนี้ผมทดลองขับให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะ ทดลองขับให้เพื่อนๆได้ดูก่อนว่ามันได้ยินเสียงเครื่องยนต์หรือว่าพวกโช้คพวกอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ผมก็พยายามทำให้ดูทุกอย่างนะครับเรื่องของตัวช่วงล่างอะไรพวกนี้นะครับจริงๆมันมีเครื่องแหละแต่ว่าเราก็ต้องมาทดลองขับก่อนนะครับ จะได้ไม่พลาดกันเนาะ น้องเดี๋ยวพาไปดูกันเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงไว้ด้วยนะจะได้ดูพวกหน้าห้องเครื่องโครงสร้างด้วย ไป นี่ก็จะเป็น nissan almera นะครับ ผมดูปีให้นะ ทำไมแอร์รถมันเย็นอย่างโอ้โห แว่นผมเป็นฝ้าเลยนะ นี่ครับโฉมหน้าตัวนี้เลยนะเป็นโฉมหน้าปี 2020 นะครับ ภาษี 69 นะเพิ่งต่อภาษีมา อันนี้โครงสร้างสวยเลยฮะ นะไม่มีขยับไม่มีกระดิกเลยแล้วก็ ลองดูสินะฝากระโปรงอันเดิมหมดเลยเห็นไหม รถเดิมนะโชคดีมากได้รถเดิมมา มก เลเบลต่างๆอ่ะโอเคเม็ดกระดุมเห็นไหม นี่ อันนี้ถามว่าทุกคนบอกว่าเอ้ยทำไมต้องดูทำไมต้องดูนะครับมันคือของเก่า นะถ้าเป็นของใหม่มันจะแบบไม่มีเลยอ่ะอย่างนั้นอ่ะทำสีมาแต่สีทำเดี๋ยวนี้ไม่ได้ค่อยน่ากลัว นะไม่ค่อยได้น่ากลัวแบบว่าอะไรมากมายนะครับตัวนี้ก็ นี่เลยเดี๋ยวพาดูสภาพโดยรวมแล้วกันล้อแม็กก็ได้ของเดิมมาคันนี้เดิมเกือบหมดแหละ นะมีนิดนึงอะสีมีนิดนึงโอ้ยนิดเดียวเอง นะตัวนี้ได้ราคามาดีแล้วก็ถือว่าโอเคนะ เมื่อกี้ อ่ะเรามา ดูข้างในก่อนเดี๋ยวผมแกะไอ้พวกเม็ดสปอตให้ดู ดูด้านในก่อน ดูด้านในก่อนดูด้านในก่อน นี่ครับด้านในประมาณนี้เบาะหนังสีดำแล้วก็มีความคุมโทนเป็นสีแบบครีมครีมเบจอะไรเงี้ย คือ nissan almera ตัวนี้บอกเลยว่าเขาทำมาแบบเหนือชั้นน่ะ ทำมาแบบรูปโฉงโฉบเฉี่ยวอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหดูแค่นี้ก็รู้แล้วไม่สปอต ได้ยัง อ่ะประมาณนั้นแล้วกัน จริงๆจะเปิดดูให้มันได้หมดแหละนะแต่ว่ามันจะเก็บนานเพราะว่าดูจากน็อตอะไรพวกนี้ ดูจากกรอะไรพวกนี้เนี่ยของเดิมหมดนะครับเพราะฉะนั้นแทบจะไม่ค่อย อยากจะดูพวกเม็ดสปอตเลยนะรถสวยจริง ลูกค้าดูแลดีนี่เห็นไหม นี่ตัวนี้ นะไม่ต้องตกใจนะครับมันเป็นขายึดอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะตัวนี้ นี่เป็นขายึดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็มันพ่นนะครับตัวนี้จากโรงงานนะ คือด้านซ้ายมีนะครับไปดูด้านขวาจากโรงงานนะครับ ใครที่ ดูยังไม่เป็นนะครับไปพร้อมผมเลยด้านหลังสวยตัว VL Turbo นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1.0 นะ อ่ะดูด้านหลังกันนิดนึง ซ้ายมีขวาก็ต้องมีนะครับตัวนี้ นี่เห็นไหม คือมันเป็นกิฟต์นะครับมันเป็นตัวจับนะครับหุ่นยนต์จับจากโรงงานนะครับตัวนี้ของแท้นะ ไม่สปอร์ตยังอยู่นะครับบอกแล้วว่าเรื่องโครงสร้างนะครับเราไม่พลาดนะครับ นะ เพราะเรารับประกันโครงสร้าง 100% นะครับเพราะฉะนั้นต้องดูให้ละเอียดนิดนึงตัวนี้นะครับฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับใครที่แบบชอบ nissan almera นะครับเครื่องยนต์ 1.0 ราคาบางๆก็เดี๋ยวผมทำราคาให้ละกันเนาะเพราะฉะนั้นติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับตอนนี้มาให้ดูแบบ รถเข้าใหม่กันก่อนนะครับเดี๋ยวเรื่องราคาเดี๋ยวผมจะออกมาอีกคลิปนึงละกันนะครับฝากติดตามด้วยนะแล้วก็ใครที่แบบว่าอดใจไม่ไหวก็มาได้ที่ร้าน มาริโอ้มอเตอร์ นะครับอยู่ลำลูกกาติดเส้นใหม่จังหวัดปทุมธานีครับเจอกัน